วันนี้เราจะมาทำข้าวยำไก่กรอบคลุกฝุ่นนะครับ ผมชอบสั่งมากิน แต่พอผมสั่งมากินเนี่ยผมแค่รู้สึกว่า ผมแนะนำนะการทอดไก่อ่ะท่านผู้ชม หาซื้อได้ ผมแนะนำเลยนะ ที่ผมแนะนำคือบางคนอยู่คอนโด หรือว่าแบบบ้านไม่ได้อยากติดเตาแก๊สอะไรอย่างเงี้ยเราใช้เตาไฟฟ้าได้แต่เตาไฟฟ้ามันมีจุดเสียอยู่อย่างหนึ่งมันมีสองอย่าง อย่างแรกเลยคือเตาไฟฟ้า จริงๆนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมทำน้ำยำอย่างเงี้ยเก็บไว้ ทำไอ้น้ำอ่ะเก็บไว้มันไม่ต้องใส่ผักนะ แล้วก็ข้าวอ่ะท่านผู้ชม ถ้าสมมติท่านผู้ชมจะกินข้าวกับยำใช่ไหม ท่านผู้ชมก็
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอ้ายฟานนะคะ พอดีอ้ายฟานดูบอลอยู่ วันนี้เลทส้มหนึ่งชั่วโมง ก็เลยต้องมาหมักไก่แทน พี่ฟานทำเมนูยำไก่กรอบ เดี๋ยวส้มจะสอนวิธีหมักไก่ก่อน เสียงดังไม่ได้ เพราะพี่ฟานดูบอลอยู่ นะ เราใช้เป็นอกไก่ที่ล้างแล้วกำลังคิดอยู่ว่าจะผ่าไหมผ่าไหม ทีมงานว่าไง
ผมว่าทั้งชิ้นดีกว่า
เอาทั้งชิ้นดีกว่า โอเค ถ้างั้นวิธีทำก็คือเราเอาส้อมจิ้ม เพื่อให้ซอสที่เราหมักเข้าไปข้างใน จิ้มจิ้มจิ้ม วันนี้ส้มได้สูตรการหมักไก่มา อาศัยไปดูเขาเอาแล้วอันไหนหน้าตาน่ากินที่สุดก็เลยเอามา มาดูกันว่าการหมักไก่รอบนี้มันจะดีไหม จิ้ม สายหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม คิดถึงพี่ฟานไหมคะ เดี๋ยวรอพี่ฟานดูบอลเสร็จก่อนนะคะ วิธีหมักง่ายง่ายๆ เราจะใส่ผงปาปริก้าประมาณนี้ แล้วแต่ความเผ็ดที่ชอบใส่ผงกระเทียมที่ยังไม่ได้แกะ อ๋อ เข้าใจพี่ฟานแล้ว ว่าเวลาพี่ฟานมาอยู่ตรงเนี้ยมันรู้สึกยังไง มันรู้สึกหน้าพี่เจมส์เครียดตลอดเวลาดูทำหน้า อ่ะใส่ผงกระเทียมเข้าไป ไม่ต้องเยอะ แค่นี้พอ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าไหลให้เข้ากัน หืม หอมอ่ะ โอเค ทีนี้เรามาชุบแป้ง เอาสูตรไหนดีอะสูตรเขย่าหรือว่าเอาสูตรจุ่มน้ำ
เสียงแบบโทนง่วงอะ
เอาแบบไหนดีคะ เอาสูตรเขย่าหรือจะเอาสูตรใส่น้ำดีคะ คิดว่าเราเอาเป็นสูตรโทนน้ำดีกว่า เพราะรอบที่แล้วอะสูตรเขย่ามันแข็งไป ถ้างั้นเอาเป็นสูตรจุ่มน้ำ สูตรจุ่มน้ำ เดี๋ยวหนูไปหยิบถ้วยก่อนนะคะ
มันมีคนหยิบให้ด้วยนะ
รายการเรียลิตี้ คือปกติพี่ฟานจะแบบส้มหยิบถ้วยให้หน่อย อันนี้ไม่มี เราไม่มีคนหยิบให้ เราก็จะใช้แป้งทอดนะคะ แป้งทอดอะไรก็ได้ที่เป็นแป้งสาลีก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบเลยนะคะ เราก็จะมาทำแป้งให้ไม่หกกัน ใส่แป้งเข้าไปเลย เออเราทำไมไม่ใส่อันนี้ อ๋อใส่อันนี้ถูกแล้ว มาทีนี้เราก็จะมาชุบแป้ง สูตรนี้จะได้ไก่แบบ แบบไก่เค
KFC เหรอ
ไม่ได้เราพูดแบรนด์ไม่ได้ เขาไม่ได้สปอนเราพูดได้แค่ไก่เคเฉยๆไก่ที่แบรนด์ทุกคนชอบต้องไปหยิบจานเองป่ะ พี่เจมส์ค่ะ
น่าจะเลอะแล้วมืออะ
พี่เจมส์ขาขอ จานหนึ่งใบค่ะวิธีหมักสูตรแบบนี้นะคะเอาแป้งกดไปอย่างนี้ก่อน เอาให้ทั่ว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 นี่หมายถึงว่าตามร่อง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 ของไก่ด้วยนะ วันนี้พี่ฟานเลือกเป็นอกไก่ทำไมทำอะไรได้เลอะเทอะขนาดนี้เสร็จแล้วเราจะไปจุ่มน้ำ จุ่มน้ำหนึ่งที อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมากลับมาจุ่มแป้งคราวที่แล้วที่ทำอ่ะมันเป็นแบบเขย่าใช่ไหมก็มาดูกันว่ามันมันจะทอดได้สวยเท่าของคราวที่แล้วไหม
ทำไมเราต้องจุ่มน้ำด้วยอ่ะ
เพราะว่าแป้งมันจะได้ยึดติดถ้าเกิดว่าไม่จุ่มน้ำแป้งมันจะไม่ยึดติดนี่คือ เอาโปะไว้ก่อนเพราะเลยไม่ทอดตอนนี้เราทอดตอนพี่ฟานมาการที่เราเป็นคนอยู่หน้ากล้องอ่ะมันก็จะแปลกๆเหมือนกันเนาะตอนนี้ขาสั่นไปหมดแล้วนะมือไม้อ่อนขาสั่นมากกดสคริปต์ได้นะคะ แต่อย่ากดเลยสงสารส้มเหอะ ใครชอบรูปแบบรายการแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะโรยแป้งไว้ก่อนเดี๋ยวมาทอดให้พี่ฟานกินครับโอเคจบแค่นี้เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมดูบอลอยู่นะครับ ช่วงเวลาเราจำกัดมากๆ ก็เลยให้ส้มลงมาทำให้ก่อนนะครับ เตรียมของ วันนี้เราจะมาทำข้าวยำไก่กรอบคลุกฝุ่นนะครับ ผมชอบสั่งมากิน แต่พอผมสั่งมากินเนี่ยผมแค่รู้สึกว่ารสชาติอ่ะมันจะ ขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอ่ะมันเหมือนมันได้เผ็ดนิดนึง มันไม่ได้เผ็ดแบบแซ่บอ่ะฮะแล้วมันจะได้ความเค็ม มันไม่ค่อยได้เปรี้ยวกับหวานกับเผ็ด ผมว่ายำอ่ะมันเปรี้ยวหวานเผ็ดอร่อยเออมันคือยำอ่ะมันต้องเผ็ดอ่ะเผ็ดยังไงต้องเผ็ดอยู่แล้วเอาเผ็ดมากๆก็ได้ แล้วก็ต้องมีหวานไม่อย่างนั้นมันจะดูจืดชืดไปหน่อยแล้วก็เปรี้ยวนะครับอ่ะอย่างแรกเลยเราก็เตรียมพวกเครื่องยำนะครับก็มีหอมเขาเรียกอะไรเนี่ย
หอมแขกถ้าเรียกง่ายๆก็หอมแขก
หอมแขก ผมชอบเรียกมันหอมแดงอ่ะแต่มันหอมแดงใหญ่กันอ่ะแล้วก็พวกผักชีไอ้นี่เขาเรียกอะไรผักชีลาว
ผักชีใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอมปกติส้มจะเป็นคนเตรียมของยำให้ผมสบายๆเลยอย่างแรกนะครับสิ่งที่สำคัญมากเลยคือ ถูกต้องสั่งแก๊สด้วยนะ ผมแนะนำนะการทอดไก่อ่ะท่านผู้ชม หาซื้อได้ผมแนะนำเลยนะ Dutch Oven น่ะท่านผู้ชมจะเปลี่ยนชีวิตท่านผู้ชมเลยจริงๆท่านผู้ชมมีแค่หม้อทอดไร้น้ำมันหนึ่งอันนะ หม้อหุงข้าว Dutch Oven แล้วก็ไอเตาอบติ้งๆอ่ะที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่ะท่านผู้ชมทำอาหารทุกอย่างที่ผมทำได้เลยทุกอย่างเนี่ยท่านผู้ชมทำได้หมดเลยจะเป็นพิซซ่าจะเป็นอะไรท่านผู้ชมยังพอทำแล้วกินได้อ่ะมีแค่นี้ไม่จำเป็นต้องมีเตาแก๊สด้วยซ้ำ
เราจะตั้ง ว่ายังไง ก็ จุดฟืนเหรอ
ปิกนิก ปิกนิกไงเคยเห็นเปล่า
อ๋อ
เออ
แก๊สกระป๋อง
ใช่เตาไฟฟ้าก็ได้ที่ผมแนะนำคือบางคนอยู่คอนโดหรือว่าแบบบ้านไม่ได้อยากติดเตาแก๊สอะไรเงี้ยเราใช้เตาไฟฟ้าได้แต่เตาไฟฟ้ามันมีจุดเสียอยู่อย่างหนึ่งมันมีสองอย่างอย่างแรกเลยคือเตาไฟฟ้ามันจะร้อนช้ามากกับเก็บอุณหภูมิไม่ค่อยอยู่แล้วถ้าสมมุติเราไปซื้อเตาไฟฟ้าแบบที่พ่อกูใช้อ่ะไอเตาไฟฟ้าแบบพกพานึกออกป่ะ แม่งโคตรคือถ้าเป็นแบบ feel version แบบยี่ห้อจีนยี่ห้อไทยหน่อยอ่ะมันแรงมากผมเคยต้มน้ำอ่ะแป๊บเดียวเฮ้ยน้ำไปน้ำกูเดือดแล้ววะแบบ induction แบบซุปเปอร์แรงอ่ะท่านผู้ชมเคยใช้ไหมคอมเมนต์มาบอกเลยนะคือแบบวางอย่างเงี้ยใส่น้ำมันไว้อ่ะเปิดแป๊บนิดเดียวอ่ะไปทำอย่างอื่นมาเสร็จน้ำมันแม่งเดือดแล้วอ่ะมันเร็วขนาดนั้นซึ่งมันก็เร็วไปนะครับมันมันเขาเรียกว่ามันประคองไฟอ่ะมันคุมไฟยากมากนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมมีเตาไฟฟ้าหรือว่ามีเตาแก๊สที่อาจจะไม่ได้แรงมากอ่ะมี Dutch Oven อ่ะมันดีเพราะมันทำให้เราทอดของอุณหภูมิไม่หายมันก็จะกรอบเกรียมทั่วหรือว่าถ้าผู้ชมใช้มันเป็นเตาอบได้ก็คือเอาขนมปังไปอบไปอะไรได้หมดเลยนะ Dutch Oven อ่ะดีมากทำสตูทำตุ๋นทำอะไรได้เร็วด้วยซึ่งมันแพงอันนึงเป็นหมื่นนะแต่มันมี outlet หลายๆที่ท่านผู้ชมลองไปดูได้ราคาโคตรดีแบบมันจะมีตำหนินิดเดียวอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ผมซื้อมาแบบมีตำหนินะอันเนี้ย แบบมีตำหนิเว้ยแล้วผมถามเขาตำหนิอยู่ตรงไหน เนี่ยกูยังหาไม่เจอเลยมันจะมีจุดขาวจุดเดียวเว้ย แค่จุดเดียวท่านผู้ชมนี่นี่นี่เจอละไอ้ดำๆนี้เราทำเองนะมันเกิดขึ้นจากการใช้งานนี่เห็นป่ะเห็นสีป่ะ
นิดนึงเนี่ยนะ
แค่เนี้ยเขาเลยลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มมากมาทำจากเหล็กเซรามิกแล้วก็เคลือบด้วยเซรามิกอะ ว้าว ระหว่างนี้เรามาทำน้ำยำกันผมว่ายำเป็นหนึ่งในอาหารแบบซุปเปอร์อาหารไทยเลยนะที่แบบผมอยากให้คนทั่วโลกเขารู้จักอ่ะคนไม่มาไทยมันไม่กินอันนี้ไงไงซึ่งอันนี้เป็นอาหารที่ผมว่าแบบกินยังไงก็ไม่เบื่อ ทำง่ายอยู่ได้ทุกที่แค่มีเครื่องพวกนี้ไว้อ่ะโอ้โหสบายเลยนะเป็นอาหารที่ underrated มากอันนี้นะครับท่านผู้ชมคือมะนาวกับน้ำปลานะครับส้มเขาเตรียมไว้ให้ผมแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่ไป นี่ พอเราต้องทำเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่พริกป่นนะครับผมแนะนำให้ใช้พริกป่นแบบนี้นะ
เอาเผ็ดแค่ไหนจัดไปเลยค่ะ
เอาเผ็ดอยู่แล้ว นี่ยังไม่เผ็ดนะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วด้วยท่านผู้ชมหอมมากผมเป็นคนชอบกินข้าวคั่วมากเลยนะ ใส่เยอะๆเลย ยิ่งเยอะยิ่งกรุบๆอร่อยๆแค่ใส่ข้าวคั่วไปได้กลิ่นแล้วหอมไหมนะ
Sugar น้ำตาล
ท่านผู้ชมลองชิมนะให้มันมีรสชาติแบบหวานเปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ด แล้วตอนแบบท่านผู้ชมชิมอ่ะสมมติเราชิมอุ้ยหวานไปเราค่อยใส่มะนาวแล้วเรามาชิมอีกทีโอ้ยมัน รู้สึกว่ามันเปรี้ยวไปนิดนึงค่อยใส่เกลือเอ้ยค่อยใส่ น้ำปลาแล้วเดี๋ยวมันก็จะเจอเองอ่ะ
นิ้วหรือช้อนอร่อยกว่าพี่
นิ้วอร่อยกว่า ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมชิมเอาอ่ะเราเลือกตามรสที่ท่านผู้ชมชอบอ่ะแต่เริ่มจากมะนาวกับน้ำปลาเท่ากันก่อนแล้วหลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ลองใส่พริกไปแล้วลองชิมดูอาขาดอะไรก็ ใส่ตามลิ้นน่ะนะครับจนท่านผู้ชมได้รสที่ท่านผู้ชมชอบเพราะว่าหลายๆคนกินไม่เหมือนกันหรอกเพราะผมชอบกินเผ็ดเปรี้ยวหวานเจมไม่ชอบกินเผ็ดเจมชอบกินอะไรเปรี้ยวกับหวานเหรอเปรี้ยวเค็มหวานส้มก็ชอบกินรวมๆเปรี้ยวมึงชอบกินอะไรเบิร์ดเปรี้ยวหวานไม่เผ็ดเออเห็นไหมท่านผู้ชมก็ต้องปรุงเองอ่ะแต่ปรุงง่ายอย่างที่ผมบอกอ่ะเริ่มจากมะนาวกับน้ำปลาเท่ากันแล้วลองชิมดูถ้ารู้สึกว่าเอ้ยต้องมันต้องเผ็ดกว่านี้ก็ใส่พริกลงไปแล้วชิมอีกทีหนึ่งถ้าสมมุติเอ้ยมันขาดเปรี้ยวอ่ะก็ใส่มะนาวเพิ่มแล้วถ้ารู้สึกว่าโอเคเราไม่ชอบหวานไม่โอเคแล้วรสชาติก็แค่นั้นพอนะครับถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่ม
ทำไมต้องเริ่มจากมะนาวและน้ำปลาคะ
เพราะว่ามันเยอะสุด อืมโอเคอร่อยอ่ะแล้วคราวนี้นะครับเราก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยนะครับลงไป ต้นหอมแล้วก็ผักชีนะครับใส่ไปเยอะๆได้นะท่านผู้ชมมันยิ่งอร่อยแล้วก็หอมแขกนะครับ นี่แหละท่านผู้ชมเสร็จแล้วน้ำยำเรา ดูดีเลยเห็นนะโคตรอร่อยบอกเลยท่านผู้ชมแล้วก็ข้าวอ่ะท่านผู้ชมถ้าสมมติท่านผู้ชมจะกินข้าวกับยำใช่ไหมท่านผู้ชมก็หุงข้าวอ่ะใช้น้ำน้อยกว่าที่ปกติทำอ่ะนิดนึงมันจะได้แบบข้าวแข็งหน่อยไม่ได้แข็งนะแข็งกว่าปกติหน่อยมันจะไม่ได้แบบไม่ได้นิ่มอ่ะไม่ได้เละอ่ะพอท่านผู้ชมใส่น้ำยำลงไปมันจะได้อร่อยมา นี่เราย่างไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตัดไก่กันนะครับ
ทอดค่ะไม่ย่าง
เออทอดไก่เสร็จแล้วอีท่านผู้ชมชอบกินไก่แบบไหนผมชอบกินเป็นชิ้นก้อนๆก้อนๆหน่อยนะครับผมก็จะตัดเป็นก้อนๆนะครับ จริงๆท่านผู้ชมทอดไก่เสร็จอะทิ้งไว้แป๊บนึงก่อนนะพวกที่ ชุบแป้งทอดอะมันจะไม่หลุดออกมา แล้วก็ ใส่น้ำยำนะครับใส่ข้าวคั่วเพิ่มดีกว่าสดๆ โคตรอร่อยบอกเลยท่านผู้ชม
Where do I go from here? Maybe I'll disappear. If I don't try, I'll never know. I'm waiting on you. Where do I go from here? There will be no more tears. Kill the doubt, feed the fire, hear the voice inside.
ถ่ายอาจจะไม่สวยนะครับท่านผู้ชม แต่บอกเลยว่ารสชาติสวย รสชาติอร่อยแน่นอน
รสชาติร้อน
อร่อย work เลยอะ ไก่กรอบนุ่ม ไก่นุ่มมากแล้ว แป้งกรอบ น้ำยำอร่อยมาก ลองทำดูท่านผู้ชม ไม่แพง ทำง่าย แล้วก็ท่านผู้ชมทำน้ำยำเก็บไว้ได้ เผื่อจะกินกับปูอัด ลูกชิ้นไส้กรอกเงี้ย จริงๆนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทำน้ำยำอย่างเงี้ย เก็บไว้ ทำไอ้น้ำอ่ะ เก็บไว้ มันไม่ต้องใส่ผักนะ ถ้าคุณอยากกิน ท่านผู้ชมก็เอาผักเนี่ยมาสับ ใส่เข้าไป แล้วท่านผู้ชมยำกินกับอะไรก็ได้ ใช้มันกึ่งน้ำสลัดยังได้เลย
วันนี้ส้มหุงข้าวเองเป็นไงบ้าง
ต้มหุงข้าวเก่งนะ หุงข้าวหอมมะลิให้เป็นข้าวปกติได้อะ
<laughs>
ไม่รู้สึกเลยว่าเป็นข้าวหอมมะลิอะ หุงข้าวภัตตาคารให้เป็นข้าวกล่องได้อะ
จะรู้สึกดีดีไหม